สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวอิสรารายงานว่าที่ประชุมปปช มีมติชี้มูลความผิดต่อบุคคล ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการก่อสร้างในโครงการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำมูล โดยสมชาย เมธวัฒรากุล อดีตผู้อำนวยการสำนักควบคุมการก่อสร้างพร้อมพวกอีก สิบเจ็ด คน ในข้อหากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ คดีนี้สืบเนื่องจากกรณีที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ภาคที่ ห้า ตรวจสอบพบว่า เขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำมูล มีการก่อสร้างไม่ถูกต้องตามรูปแบบและข้อกำหนดของสัญญาหลายประการ เช่น ไม่ทำการก่อสร้างรังกรวดบริเวณตาน้ำ ความหนาของชั้นหินเรียงน้อยกว่าที่กำหนด และวัสดุทรายถมมีคุณภาพต่ำกว่ากำหนด จึงเป็นเหตุให้ตีนเขื่อนพังทลายลง และส่งผลให้โครงสร้างเขื่อนด้านบนไม่สามารถรองรับได้และพังทลายในที่สุด โดยอลงกตวรกีเกี่ยวพันกับคดี เพราะในเวลานั้นเขาดำรงตำแหน่งนายอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และมีหน้าที่ตรวจรับงานจ้างเหมาก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ริมแม่น้ำมูลจำนวนสองสัญญา ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะกรรมการปปช มีอำนาจไต่สวนและวินิจฉัยกรณีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หากปปช มีมติวินิจฉัยว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ ถ้ามีมูลทางอาญาจะต้องส่งรายงานสำนวน เอกสารและคำวินิจฉัยของปปช เอง ให้อัยการสูงสุดต่อไป เพื่อให้อัยการสูงสุดพิจารณาสั่งฟ้องคดีต่อศาลที่มีอำนาจ ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่ได้รับสำนวน ซึ่งในคดีนี้ประชุมปปช มีมติเห็นชอบให้ส่งรายงาน เอกสารหลักฐาน และคำวินิจฉัยไปยังอัยการสูงสุดแล้ว นอกจากปปชแล้ว สวอลงกตวรกี ยังมีคดีในการสอบสวนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต ที่กำลังอยู่ระหว่างคณะอนุกรรมการชี้ขาดและวินิจฉัย พิจารณาให้ความเห็นก่อนจะเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่กกต ให้วินิจฉัยเป็นขั้นตอนสุดท้ายว่า สมควรส่งฟ้องสวอลงกตพร้อมด้วยสวสีน้ำเงิน และเครือข่ายพรรคภูมิใจไทยต่อศาลฎีกาหรือไม่ อย่างไรก็ดีสำหรับคดีทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของปปช และส่งต่อไปยังอัยการสูงสุด หากอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้อง ถ้าศาลพิพากษาลงโทษจำคุกโดยไม่อนุญาตประกันตัว ต้องเข้าเรือนจำ จะส่งผลให้อลงกตต้องพ้นจากตำแหน่งสวทันที เพราะจะเข้าข่ายมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งเป็นสว ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก มาต่อกันที่โฆษกเพื่อไทย ชี้เซ็น เอ็ม โอ ยู แร่เอิร์ธสหรัฐไม่มีความโปร่งใส กังวลกระทบห่วงโซ่อุปทานในประเทศ ย้ำถ้าเป็นรัฐบาลเพื่อไทยยึดประโยชน์ประเทศสูงสุด วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด นายสุขสิทธิ์ศรีจอมขวัญโฆษกพรรคเพื่อไทย ร่วมเสวนาเวทีสาธารณะภายใต้หัวข้อ เอ็ม โอ ยู สหรัฐเหมืองแร่จีนหายนะไทย ห่วงโซ่อุปทานแร่สำคัญ Critical Minerals ในลุ่มน้ำกก โขงสาละวิน นโยบายพรรคการเมืองและข้อเสนอพรรคสังคม จัดโดยมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม เอ็นลอ นายสุขสิทธิ์กล่าวว่า เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่เอิร์ธกับสหรัฐอเมริกาได้ตัดประชาชนออกจากสมการ ซึ่งฝ่ายรัฐบาลไทยต้องมีการศึกษาข้อเสนอที่ทางสหรัฐอเมริกาเสนอมาก่อน โดยต้องให้หน่วยงานของรัฐกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ให้ความเห็นถึง เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีความเห็นจากหน่วยงานใดๆออกเป็นเอกสาร มีเพียงแต่รายงานการประชุมหนึ่งหน้าซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวอีกว่ารัฐบาลไม่มียุทธศาสตร์ชัดเจนที่ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้จะเอามาช่วยอะไรให้กับประเทศไทยหรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ด้านใดจึงเป็นการเซ็นแบบให้เปล่าต่อมาประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือโดยนายกอนุทินไปเซ็นมาแล้วกลับมาบอกว่าจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แสดงว่าความน่าเชื่อถือจากฝั่งไทยเป็นศูนย์รวมไปถึงการเลือกจุดยืนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความขัดแย้งเรื่องแร่เอิร์ธระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองห่วงโซ่อุปทานใหญ่ทั้งหมดได้ซึ่งเป็นเรื่องน่ากังวลที่ไทยให้ความตกลงกับสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับแรกซึ่งเป็นการเลือกข้างไปแล้วอีกทั้งการให้สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับแรกจะทำให้ห่วงโซ่อุปทานในประเทศมีปัญหาเนื่องจากมีการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนญี่ปุ่นซึ่งจะเกิดความขัดแย้งได้ ต่อมาบริษัทจากออสเตรเลียมีการเข้ามาสำรวจแร่เอิร์ธหลายพื้นที่ในประเทศแล้วจะต้องอย่างไรต่อเมื่อให้การตกลงให้ข้อมูลกับทางอเมริกาเป็นอันดับแรกโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงข้อสังเกตในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ตัวนี้คือ หนึ่ง ความไม่โปร่งใสของรัฐบาลไม่มีการเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรับทราบหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องยังไม่มีความเห็น สอง ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลในสายตานานาชาติอยู่ตรงไหน การเซ็น เอ็ม โอ ยู นี้เสียหายมากต่อประเทศทั้งตัวเนื้อหาวิธีการที่รัฐบาลทำจนกระทั่งทุกวันนี้ยังไม่เห็นความโปร่งใสสิ่งที่เซ็นไปประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรกลับคืนมาความเสียหายเกิดขึ้นแล้วคงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะนำตรงนี้ไปเจรจาเรื่องการลดภาษีนำเข้าสหรัฐเพิ่มเติมและมีแนวทางชัดเจนในการปกป้องสิ่งแวดล้อมของประเทศนายสุขสิทธิ์กล่าว อย่างไรก็ตามแร่เอิร์ธเป็นโอกาสแห่งอนาคตตนเข้าใจการทำเหมืองแร่มีความอ่อนไหวแต่ต้องยอมรับว่าถ้ามีทรัพยากรธรรมชาติในประเทศที่จะสามารถยกระดับเศรษฐกิจของประเทศได้พาประเทศไปสู่เศรษฐกิจแห่งอนาคตก็ควรมีการศึกษาวิจัยและเตรียมพร้อมเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ทางพรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดขัดเรื่องการศึกษาวิจัยสำรวจเรื่องแร่เอิร์ธเพราะอุตสาหกรรมในอนาคตจะต้องใช้ประโยชน์อยู่แล้วประเทศชาติได้ประโยชน์สูงสุดโดยกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าว